อะไรครับ มีการ pan pan รู้แล้วว่าคือแบบนี้คิ้วคืออะไรคิ้วคือยกขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะมีอธิบายอยู่ในเอกสารนั้นหมดเลยนะครับ ก็มาที่ ไฟล์ที่ชื่อว่า document ครับ อาจารย์ลองกดมาดูก็ได้อ่ามันก็จะให้ดาวน์โหลดลงมานะครับ ก็ดาวน์โหลดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ลองกดกดดูก็ได้ครับ ถ้าเกิดมีอะไรเป็นประโยชน์ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราดาวน์โหลดพร้อมกันเนี่ย อาการช้าได้มีแน่นอนครับใน สามสิบ เมกมันแชร์กัน ฉะนั้นทยอยทยอยไปก็ได้นะครับ มีเวลาอีกหลายวันก็ค่อยๆดาวน์โหลดไปศึกษากันนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วก็นอกเหนือจากนั้นที่ที่โครงการนี้ทำมานานแล้วก็เลยมีไฟล์เดิมๆที่เป็น background พื้นหลังสวยๆแล้วก็มี sound effect sound เสียงพวกเสียงธรรมะมีนะครับ อ่าอยู่ในโฟลเดอร์ผมก็เตรียมมาให้เป็น sound ธรรมะ